ยกูละงึด โอ้ย จริงๆเหรอวะแต่แต่ มึงล่อตูดงัวจริงเหรอวะกูถามหน่อยนิตยาสวัสดีค่ะเฮ้ยถามหน่อยซิมซิมสวัสดีค่ะเฮ้ยกูถามมึงหน่อยดิ มึงเอาตูดงัวจริงเหรอ เฮ้ยบอกหน่อยดิ เป็นไงบ้างอะรู้สึกไงบ้างอะ มันไหม <laughs> มันป่ะ <laughs> อุ้ยมึงผู้หญิงเขาไม่เอามึงหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ รู้ไหม เอฟ ซี ทำไมผู้หญิงไม่เอามันน่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ เจ อาร์ พี สวัสดีค่ะนะเพราะว่ามันชอบท่าตีอากาศ ถ้าเคยเคยเห็นไหมเวลาใครไปเที่ยวพัทยาน่ะนะใช้ขวดเป่าตรงนั้นเป่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดน่ะมันคงเล่นท่าแบบนั้นแหละเขาก็เลยกลัวผู้หญิงเอามันไม่ได้ นะเพราะมันซาดิสนี่แหละแสดงว่าโอ้โหนี่มันนี่มันพ่วงมาหลายอย่างให้น่าสงสัยพฤติกรรมแบบนี้นะ เดี๋ยวไปถามให้ครับพี่นะ <laughs> ถูกไหมเออไปถามให้หน่อยนะเป็นยังไงอ่ะล่อตูดวัวเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากรู้ ไม่ใช่อะไรกูอยากรู้ รู้สึกยังไงตูดงัวน่ะนะโอ้โหกูเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นนะโอ้โหเขาบอกว่ามีชาวบ้านเห็นด้วยโอ้โหรับไม่ได้นะโอ้ยเล่นเกะเป็นไงน้องนะพี่ตุ้มนะมันไปล่อตูดงัวตีลังกาเอาไม่เคย <laughs> ตีลังกาเอาอีกต่างหากเอาคิดดูแล้วกันน่ะนายผัวงัวมึงตีลังกาเอางัวอีกต่างหากโอ้โหรับไม่ได้เลยแล้วมึงจะอยู่ท่าไหนวะกูก็งงงเนี่ยนะเออนี่แหละเขาเรียกว่าคนมันชั่ว นะมันชั่วในสันดาน ขนาดงัวมันยังไม่เว้นเลย <laughs> ขอบคุณนะคะน้องสาวอุบลคนสวย มือไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเข้าใจพี่ก็ไม่ว่างเหมือนกัน มันคงหอมนะสิแล้ว แห้งหน้าขึ้นฟ้าแงนหน้าขึ้นฟ้า โอ้ยแงนหน้าขึ้นฟ้าเสร็จแล้วก็จ้ำบึดจ้ำบึดตูดงัวเนี่ยนะอุ้ยรับไม่ได้ นะต้องถามลิงนะลิงไปถามให้หน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะโอ้ยเคยดูข่าวไหมคะที่มี ที่มีคนเขาบอกว่าเอาขวดเบียร์ไปตั้งไว้ ตรงที่ท่อหนูเพื่อเป็นสัญลักษณ์แล้วมาเห็นเห็น เห็นคลิปนี้อยู่นะคะมีคนถ่ายรูปอันนี้มาด้วย มีมีจริงๆนะคะนั่นแหละทั้งแหวนอ่าทั้งหมาไปนั่งเฝ้าตรงหลุมบ่อบ่อหนูด้วยนะจำได้เลยหมาตัวนั้นน่ะชื่ออะไรนะหมาตัวนั้นชื่ออะไรนะที่ไปนั่งเฝ้าบ่อหนูเนี่ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันส่อแววตลอดเลยมันเห็นทุกอย่างแต่ว่าไม่มีใครเอาไปกล่าวลองลองย้อนกลับไปดูข่าวเก่าๆได้เลยนะคะย้อนกลับไปดูข่าวเก่าๆเนี่ยอย่างที่คุณช่างแม่งน่ะช่างพองเนี่ยเอามาออกอ่ะเห็นไหมส้มๆสวัสดีค่ะนะ เขาจะพยายามลื้อคลิปเก่าๆเนี่ยมาให้ดูนะคะไปดูช่องช่างแม่งนะคะช่างแม่ง Channel เห็นไหมคะเราแบบเราไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยแต่เราจำได้เพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดลงมาแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรกันขึ้นมาบ้างเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยว่ามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกคนในครอบครัวนั่นแหละหนูไม่ได้โทษใครนะแต่คนในครอบครัวนี่แหละ นะคนในครอบครัวนั่นแหละรู้กันเห็นกันแต่ว่าจะโบยขี้ให้กับชัยพลวิภา เพื่อที่จะให้ชัยพลวิภาเนี่ยไปตายในคุก เข้าใจไหม พวกมึงนี่ใจดำกันสุดๆเลยเนี่ยกูจะบอกให้ นะขนาดลูกเขาเสียชีวิตเนี่ยเขายังไม่ขึ้นไปตามหาบนเขาเลยมีหน้ามีหน้าไปเซลฟี่กับสามีตัวเองเนี่ย เห็นไหมล่ะ ไปเซลฟี่กันข้างบนเนี่ยมีความสุข เนี่ยมันมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายตอนตีสามเนี่ยแล้วก็มันมีผู้หญิงโทรมาอีก นะมีผู้หญิงโทรมาให้ไปรับลูกอีกตรงตีนเขา คือพวกเราเนี่ยเราอยู่กันมาเนี่ยเรารู้หมดอ่ะเห็นไหมผลสุดท้ายเป็นยังไงพี่อรสอนสวัสดีค่ะ นะผลสุดท้ายก็ไม่มีใครรื้อคดีถ้าเมื่อไหร่ที่เขารื้อคดีนะมึงจบแน่เลยพวกมึงอ่ะกูบอกเลยแต่นี่มันไม่มีการรื้อคดีเพราะว่า ยามคนเก่าเนี่ยเขาจะปลดเกษียณแล้วถูกไหม เดี๋ยวจะมียามคนใหม่เข้ามาพอมียามคนใหม่เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมานั่งรื้อคดีหรือเปล่า ก็ไม่มีหรอกนะเหมือนรู้เห็นเป็นใจเราไม่ได้โทษใครนะโว้ยกูไม่ได้โทษใครพี่วีรศักดิ์สวัสดีค่ะ กูไม่ได้โทษใคร ชื่อซูโม่อ๋อชื่อซูโม่เหรออ๋อซูโม่นั่งศาลเพราะน้องไปดมและนั่งเฝ้าใช่ไปนั่งเฝ้าตรงท่อเลยเพราะว่าหมาเนี่ยมันแสนรู้มันเคยสนิทกับอะไรเนี่ยเราเลี้ยงหมาเนี่ยนางฟ้าเนี่ยเลี้ยงหมามาตลอดถูกไหมเลี้ยงหมามาตลอดเลยคุณทองเนี่ยคุณทองนภาสวัสดีค่ะ อ่าถูกไหมพี่อุเทนสวัสดีค่ะนะเรารู้หมาเนี่ยมันรู้ ว่ามันเคยเล่นกับน้องมันเคยเล่นกับใครมันก็จะไปนั่งเฝ้า เห็นไหมมันก็ไปนั่งเฝ้าจริงๆ พอไปนั่งเฝ้าเนี่ย